สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็มีเรื่องน่ารักน่ารักนะครับ เป็นการขายของของแม่ค้าตัวน้อยของเรามาฝากกันในยามเช้านะครับ ก็ต้องบอกว่าวิดีโอตัวนี้ที่ขึ้นให้ดูนะครับ หลายๆคนจำได้ไหมเอ่ย รู้สึกว่าจะเป็นวันเดียวกับคนที่เป็นคนจีนที่เขาไปเจอใช่ไหมครับ ที่เขาไปทำวิทยานิพนธ์เรื่องการใช้โทรศัพท์อะไรของเขาเนี่ยในที่สาธารณะเป็นโปรเจกต์อะที่เขาไปขอให้ Lisa ถ่ายให้จำได้ไหมครับ เออ ก็น่าจะเป็นวันเดียวกันนะครับ เพราะว่าน้องไปนั่งเปิดแผงอยู่แบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าแหมเปิดแผงขายของกันใจกลางฝรั่งเศสเลยนะครับ คือจะบอกว่าการขายของของแม่ค้าตัวน้อยของเรานะครับ คือน่ารักมาก คือ tie-in สินค้าแบบเนียนๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าแบบคือวิดีโอแบบนี้นี่แหละ คือ touch ผู้คนมากๆนะครับ มันดูแบบว่าเป็นวิดีโอที่เข้าถึงได้ง่ายมากกว่า การที่จะมาวางสินค้าหรูหรานะครับ หรือว่าการจัดวางอะไรที่มันดูแบบเวอร์วังอลังการนะครับ คืออ่ะแน่นอนครับว่าทางแบรนด์เขาเนี่ยก็มีหลายบทบาทเนาะ มีทั้งช่องทางที่ดูหรูหราอลังการนะครับ แล้วก็ช่องทางหนึ่งก็คือลิซ่านั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าน้องแหม tie-in สินค้าหลายตัวนะครับในนี้คือเนียนๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยก็เข้ามาแซวกันใหญ่เลยว่าแหมแม่ค้าเนี่ยเขามาเปิดแผงขายอะไรแถวนี้นะครับ คือ marketing เขาแบบดีจริงๆนะครับ คือต้องบอกเลยว่าเป็นการขายของที่เนียนนะครับ แล้วก็คือเป็นการจงใจขายแหละ แต่ว่าเนียนมากๆ ดูเหมือนไม่ได้จงใจอะไรแบบนี้นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็รู้สึกอึ้งเหมือนกันนะครับเนอะว่าแบบ skill การขายของของลิซ่าเนี่ยเจ๋งจริงๆนะครับ เรียกได้ว่าเปิดแผงกันตรงนี้เนี่ยฝรั่งเศสนี่แหละ และรับรองนะครับว่าขายดิบขายดีแน่นอนนะครับ งานนี้โซองโซเอาแน่นอนเนาะ ก็แหมวิดีโอตัวเดียวสั้นๆนะครับ product เข้าไปกี่ชิ้นครับ ทั้งกระโปรงกระเป๋านะครับ มาครบหมดเลยนะครับ เชื่อว่าน่าจะถูกใจนะครับ คนที่ชอบสินค้าเหล่านี้นะครับเนาะ แบบนี้นี่แหมเจ้าของแบรนด์รักตายนะครับ ทำงานแบบนี้ก็เรียกได้ว่าฉีกการขายแบบเดิมๆไปเลยนะครับ แหมแม่ค้าตัวน้อยของเรานี่เก่งจริงๆนะครับอ่ะถามทุกคนนิดนึงสังเกตไหมว่าในคลิปเนี่ยน้องขายอะไรบ้างนะครับ มีกี่อย่างนะครับ ต้องบอกเลยมากกว่าหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ สมแล้วที่เป็น จี บี เอ นะครับเนาะ น้องทำงานได้แบบเต็มที่มากๆนะครับ ก็มีคนเข้ามาแซวในแบบคอมเมนต์วิดีโอนะครับ เยอะเลยว่าแบบเออน้องแบบว่า marketing ดีจังเลย เขา train น้องมาดีใช่ไหม หรือบางคนก็บอกว่าฉันเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะเซรีน <laughs> บางคนก็บอกว่าแม่ค้าคนนี้ขายของเก่งจัง เออ ก็มีคนเข้ามาแซวแบบแม่ค้านะครับ เยอะเลยเนาะ ก็ต้องบอกว่านี่เป็นแม่ค้ายุคใหม่นะครับ กับการขายสินค้าแบบเนียนๆ tie-in กันเนียนๆแบบนี้นะครับ อ่า เก็บมาฝากกันกับคอนเทนต์น่ารักน่ารักกับแม่ค้าตัวน้อยของพวกเรานะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับทุกคน ตอนนี้ไปก่อน บ๊ายบายครับ